เอามากันต่อที่เรื่องราวของซงคังกันบ้างดีกว่านะหนุ่มฮอตคนนี้โอ้ฮอตจริงๆนะครับหลังจากที่ซีรีส์เก่าก็สร้างความฮือฮากันไปนะฮะซีรีส์ใหม่มาก็กระแสดีพอสมควรเลยทีเดียวคราวนี้ก็เลยมีงาน แฟนมีตติ้งออนไลน์เกิดขึ้นครับผมขอจองคิวใครที่เป็นแฟนคลับเขาเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันหน้าจอกันได้เลยนะครับ4 มีนาคมนี้เวลาประเทศไทยคือ 18 นาฬิกานะครับเดี๋ยวไปอัปเดตข่าวนี้กันครับ ทำคิวให้ว่างกันเลยนะฮะข่าวดีที่ชวนดีด้าของแฟนคลับคนรักซงคังนะพระเอกฟอร์มฮอตผู้ก่อกระแสชวนไปดูผีเสื้อที่ห้องครับจากซีรีส์ Nevertheless นะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะ comeback คืนจอกับซีรีส์พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่งหรือว่า Forecasting Love and Weather นะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยมีการประกาศจัดแฟนมีตติ้งนะครับออนไลน์ของหนุ่มฮอตคนนี้ให้แฟนๆทั่วโลกได้ร่วมฟินกันโดยสามารถติดตามชมไลฟ์แบบสดๆนะครับของงานนี้กันได้ครับผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับชื่อว่า The Swoon นะครับซึ่งก็เป็นช่องสำหรับเผยแพร่คอนเทนต์เกาหลีของทางแอปสตรีมมิ่งชื่อดังนะครับโดยกำหนดวันเวลาแฟนมีตติ้งครั้งนี้นะฮะ 4 มีนาคมนะฮะล็อกคิวไว้เลยอันนี้คือเวลา 20 นาฬิกานี่คือตามเวลาเกาหลีใต้นะครับแต่ถ้าเกิดในไทยคือ 18 นาฬิกานั่นเองครับ โอ้โหนะมาพูดถึงเรื่องซงคังนิดนึงก็รอติดตามผมเชื่อว่ากระแสเขาดีแน่นอนแล้วแฟนคลับไทยนี่โอ้โหให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนิดนึงเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะน่ารักค่ะ
<laughs> ข้างผมนี่แหละคนหนึ่งนะ
<laughs> แน่นอนค่ะ
ครับ
อ่ะ